Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมาร ชื่อนี้เนี่ยได้ยินผ่านหูมาสักพักแล้วแหละครับ ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่สร้างจากมังงะแนวแอคชั่นกึ่งสยองขวัญที่น่าสนใจ สนุกแถมยังน่ากลัวใช้ได้ซะด้วย ได้ยินมาจากลูกเพจหลายๆคนเนี่ยแหละครับที่แวะเวียนกันเข้ามาป้ายยาผมทุกวันเลย แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาดูจริงๆจังๆสักทีครับจนกระทั่งช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาผมเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้ลองดูแบบถูกลิขสิทธิ์เลยนะครับที่แอป iQIYI ครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากกว่าที่คิด เดี๋ยวจะมาพูดถึงในช่วงท้ายนะครับ กลับมาที่มหาเวทผนึกมารของเรากันก่อน ถ้าจะให้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวไหนก็พูดยากเหมือนกันนะครับ แอคชั่นแบบการ์ตูนผู้ชาย มีความสยองขวัญเจืออยู่นิดๆ ลองคิดถึงเรื่องนูเบจอมอสูรล่าปีศาจผสมกับ My Hero Academia อะไรประมาณนั้นก็ได้ครับ ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุด เพราะตัวพล็อตเนี่ยดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการใช้คุณไสยคำสาปและก็พลังลึกลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากอิโดริ ยูจิ นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดา สิ่งเดียวที่ดูจะโดดเด่นที่สุดของเขาก็คือพละกำลังที่มากเกินมนุษย์มนาเท่านั้น แต่แม้ว่าร่างกายจะแข็งแกร่ง แต่ยูจิก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเงียบๆ หลีกเลี่ยงการทำตัวที่โดดเด่น เข้าชมรมขนหัวลุกมากกว่าจะเป็นชมรมกีฬา แม้จะแปลกๆผิดวิสัย แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ดำเนินไปอย่างปกติสุข จนกระทั่งเขาได้พบกับเด็กหนุ่มวัยเดียวกันที่เพิ่งเคยเห็นหน้าเป็นครั้งแรก อย่างฟูชิงุโระเมงุมิ ผู้มาเยือนแปลกหน้าได้อ้างถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ เบื้องหลังที่ว่าทำไมทุกๆปีผู้คนนับพันนับหมื่นถึงเสียชีวิต หรือว่าหายตัวไปอย่างลึกลับ แน่นอนว่าข่าวย่อมออกว่าเป็นฝีมือของอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ภัยธรรมชาติแต่ว่าจริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่ ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เรียกว่าคำสาปต่างหาก มันคือพลังด้านลบที่ก่อเกิดจากจิตใจของมนุษย์ สร้างขึ้นกลายเป็นอสุรกายร้ายน่าสะพรึงกลัว ออกมาทำร้ายและคอยพรากชีวิตผู้คนไป คำสาปพวกนี้ปะปนแทรกตัวอยู่ในเงามืดตามสถานที่ต่างๆ บางก็เป็นสิ่งของ พวกมันจะรอคอยอยู่เงียบๆ รอคอยโอกาสเหมาะๆที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ โชคยังดีที่มีกลุ่มคนที่สามารถตามหาและกำลาบสิ่งเหล่านี้ลงไปได้ พวกเขาคือผู้ที่ได้รับการฝึกฝนศาสตร์แขนงหนึ่งที่เรียกว่าคุณไสย เป้าหมายก็คือช่วยชีวิตผู้เคราะห์ร้ายและกำจัดพวกคำสาปเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมงุมิถึงมาที่นี่ เขาเป็นนักไสยเวทฝึกหัดกำลังทำภารกิจตามหาวัตถุต้องคำสาปร่องรอยที่เจอนั้นนำพาให้สองเด็กหนุ่มได้มาพบกัน แน่นอนว่ายูจิแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องตกกระไดพลอยโจรไปด้วย เพราะว่าของอาถรรพ์ชิ้นนั้นมันกำลังจะเป็นอันตรายต่อคนใกล้ตัว เกิดการต่อสู้ขึ้น เหตุการณ์ทั้งหมดดูจะบานปลายเกินกว่าที่นักไสยเวทฝึกหัดจะรับมือได้ แต่ทว่าในนาทีคับขัน ยูจิได้รับพลังด้านมืดนี้เข้าสู่ร่างกายโดยไม่ได้ตั้งใจ วัตถุอาถรรพ์ชิ้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ทั่วไป มันเคยเป็นของราชาแห่งคำสาป นักใช้คุณไสยด้านมืดในตำนานอย่างเลียวเมนสุคุนะ จากเด็กหนุ่มธรรมดาในเวลานี้ เขาได้กลายเป็นคนครึ่งคำสาปไปซะแล้ว แถมยังเป็นระดับจอมมารซะด้วย แต่ก่อนจะได้ลงมือก่อเรื่องวุ่นวาย เขาก็ได้ถูกกำลาบลงโดยนักไสยเวทเบอร์หนึ่งอย่างโกโจ ผู้ที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของยุค และยังเป็นอาจารย์ของเมงูมิอีกด้วย ทุกอย่างได้ยุติลง แต่มันไม่ได้จบง่ายๆแค่นั้น ในตัวของยูจินั้นมีพลังงานชั่วร้ายซ่อนอยู่ แม้จะเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวก็ตาม โดยปกติแล้วคนที่ได้รับพลังนี้จะตาย ไม่ก็ถูกครอบงำโดยสมบูรณ์ แต่ทว่าเด็กมัธยมปลายคนนี้นั้นแตกต่างออกไป เขายังสามารถคงสติเอาไว้ได้ ทางสมาคมผู้ไสยเวทนั้นต่างลงความเห็นว่าให้ฆ่าเด็กหนุ่มคนนี้ซะ แต่โกโจนั้นกลับเห็นต่าง คนที่มีความสามารถแบบนี้ ถ้าด่วนตายไปคงจะน่าเสียดาย จอมขมังเวทต้องการจะรับยูจิเข้าเป็นศิษย์ เข้าเรียนโรงเรียนเฉพาะทางเพื่อฝึกฝนให้เก่งกาจและใช้ลักษณะพิเศษนี้ดูดซับพลังชั่วร้ายที่เหลือทั้งหมด จากนั้นเขาจึงจะตายได้ เงื่อนไขแม้ฟังจะดูโหดร้าย แต่ทว่าทางให้เลือกก็มีอยู่น้อยเต็มทน ยูจิได้ตอบรับข้อเสนอ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า บางทีความตายนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่โหดร้ายน้อยกว่าซะอีก การเดินทางที่แสนหฤโหดของเหล่านักคุณไสยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เกริ่นมาซะยืดยาวครับ แต่ขอบอกเลยว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่ตอนที่ 1 ของแอนิเมชันเรื่องนี้เท่านั้น ตัวเรื่องเนี่ยพยายามจะ setting โลกขึ้นมาใหม่ เลยมีอะไรให้เล่าเยอะเต็มไปหมด มาพูดถึงกันเลยดีกว่าครับว่ามันสนุกหรือเปล่า คุ้มค่าน่าดูหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าความรู้สึกแรกที่ได้ดูเนี่ยมันค่อนข้างจะประหลาดใจครับ งานภาพเนี่ยมันเป็นการ์ตูนยุค 90 ชัดๆ ลายเส้นเนี่ยใช่เลยครับ หลับตามองนึกว่าเปลวฟ้าผ่าปฐพีอะไรแบบนั้น ไม่คิดว่าจะเห็นลายเส้นแบบนี้ในงานยุคนี้ ชวนคิดถึงมากๆ ดูทื่อๆ แต่มันก็สบายตาดีครับ แต่ในใจก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงต่อ มันจะ work กับยุคนี้จริงๆหรือเปล่า ในสมัยที่งานภาพเนี่ยเน้นความสวยสดและก็การเคลื่อนไหวที่smooth โดยเฉพาะกับการ์ตูนแอคชั่นแบบนี้นะครับ แต่พอได้ดูฉากบู๊จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีของครับ การต่อสู้ระหว่างนักไสยเวทกับปีศาจที่เกิดขึ้นจากคำสาปนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยไม่ตกหล่นไปจากมาตรฐานของแอนิเมชันต่อสู้ยุคปัจจุบันเลย แต่ที่พิเศษออกมาก็คือเรื่องนี้แยกออกมาชัดเจนเลยครับ ระหว่างตัวละครที่เก่งมากๆ กับตัวละครที่ยังอ่อนหัดอยู่ คนที่เก่งเนี่ยดูฉากต่อสู้ก็รู้เลยครับว่าเขาเทพจริงๆ วัดกันไปเลยที่ความอลังการนี่แหละ โดยเฉพาะเทคนิคการต่อสู้ครับที่เรียกว่าการกางอาณาเขต ไม่พูดเยอะแล้วกันครับ เดี๋ยวจะหาว่า spoil แต่ขอบอกว่ามันน่าตื่นตามากๆ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการดำเนินตามแบบฉบับการ์ตูนยุคใหม่เลยแหละครับ ยังคงความเป็นโชเนนเอาไว้ แต่ก็แทรกความดำมืดที่มากขึ้นหม่นมากขึ้น เพื่อจะได้เพิ่มความหนักให้กับตัวเรื่อง เวลาดูๆอยู่เนี่ยฉากตะกี้ยังฮาอยู่ดีๆ ฉากต่อมา dark เฉยเลย ปรับอารมณ์กันแทบไม่ทันเลยแหละครับ ตัวเรื่องเนี่ยยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอื่นๆอีกมากมายที่แทรกเข้ามา ถ้าตั้งใจดูดีๆแล้วต้องบอกเลยว่าคิดและทำออกมาได้ดีงามมากๆ ทั้งความสัมพันธ์ของตัวละครที่ยูจิตัวเอกของเราเนี่ยมีวิญญาณของอีกคนหนึ่งอยู่ในตัวสองคนในร่างเดียวนั่นแหละครับถ้าว่ากันง่ายๆ แนวนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นกันมาจนชินตา มันไม่ใช่ของแปลกใหม่ครับ แรกๆเนี่ยก็ตีกัน แต่เดี๋ยวๆสุดท้ายก็คงกลายเป็นพวกกันอยู่ดี แต่ว่าเจ้าสุคุนะครับในเรื่องนี้ ตัวนี้เนี่ยแหละจะให้ความรู้สึกที่แปลกแยกออกไป พี่แกเนี่ยดูเลวจริงๆ ดูร้ายลึก อารมณ์ว่าอย่าเผลอ ถ้าเผลอเนี่ยโดนแน่ ตัวละครนี้แหละมั้งครับที่อาจจะทำให้แอนิเมชันเนี่ยดูน่าติดตามมากขึ้นไปอีก สรุปเลยละกันครับ มหาเวทผนึกมารเรื่องนี้เนี่ยน่าจะถูกใจคอแอนิเมชันสายหลักได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก ตัวละครน่าสนใจได้อารมณ์สยองขวัญ ฉากต่อสู้สุดมันและก็มีเอกลักษณ์ โลกเบื้องหลังที่กว้างใหญ่น่าสนใจ ทุกองค์ประกอบล้วนแล้วแต่ยอดเยี่ยมนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหน ตอนนี้เนี่ยตัวแอนิเมชันยังไม่จบนะครับ เป็นแบบปล่อยรายสัปดาห์ ในขณะที่ผมทำคลิปเนี่ยตอนนี้ดูมาแล้วถึงตอนที่ 13 ครับ รอตอนใหม่อย่างใจจดใจจ่อ มาพูดถึงช่องทางการรับชมกันบ้าง มหาเวทผนึกมารเนี่ยสามารถรับชมได้ที่แอป Iqiyi ครับ โลโก้สีเขียวตัวนี้เนี่ยแหละครับ อาจจะฟังดูไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วเปิดมาแล้วก็มีมาสักพักแล้วเหมือนกัน เป็นสตรีมมิ่งที่รวบรวมทั้งซีรีส์จีน เกาหลี ไทยก็มีนะครับ แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะได้ใช้ดูแอนิเมชันซะมากกว่า เพราะว่าก็มีหลากหลายเรื่องเลยครับที่หาดูที่อื่นไม่ได้ นอกจากมหาเวทผนึกมารแล้ว เรื่องอื่นๆที่น่าจะคุ้นหูก็น่าจะมี Attack on Titan มีทุกซีซั่นเลยนะครับ HaiKyuu คู่ตบฟ้าประทาน Sword Art หรือจะเป็นสุดยอดขวัญใจอย่าง One-Piece และ Dragon Ball ครับก็มีเหมือนกัน หรือบางอันที่หายากจริงๆ อย่าง Slam Dunk เวอร์ชันเสียงญี่ปุ่นที่หาดูยากในแอปเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ คิวต่อไปของแอดก็น่าจะเป็นเรื่อง Slam Dunk นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเยอะแล้วก็หลากหลายเลยทีเดียวครับกับ Iqiyi น่าจะถูกใจเหล่าคอแอนิเมชันอย่างแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยผมก็ใช้ดู Attack on Titan ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในแอปที่ลงซับไตเติลตอนใหม่ได้เร็วที่สุดแล้ว แปลได้ครบถ้วนแถมคุณภาพยังชัดเจนสูงสุดที่ 1080 ด้วยนะครับ ด้านคุณภาพเนี่ยไม่ติดขัดเลยหายห่วงได้เลยครับ และหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนจะต้องชื่นชอบใน Iqiyi ก็คือ คุณสามารถดูได้แบบฟรีๆครับ แบบถูกลิขสิทธิ์ไปเลย จะดู 1 เรื่องหรือว่า 10 เรื่องเนี่ยก็ฟรีทั้งนั้นครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถดู Iqiyi บนทีวีง่ายๆ เพียงแค่อัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็มองหาปุ่มดังภาพเลยครับ แค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับทีวี ดูจอใหญ่แบบสะใจไปเลย มาดูมหาเวทผนึกมารกันครับ อันนี้เนี่ยผมมาป้ายยาแล้วนะครับ อยากมีคนดูแล้วก็มาคุยกันด้วยเยอะๆ แล้วก็ท้ายสุดครับ ผมมีกิจกรรมพิเศษส่งท้ายด้วย เราเนี่ยมีของรางวัลมาแจก ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรเราไปดูกันครับ ของรางวัลก็คือจิ๊กซอว์ One Piece ครับ 1,000 ชิ้น แล้วก็มีขวดน้ำลาย One Piece ครับ ที่สำคัญก็คือมีสมาชิก Iqiyi Package ครับ ดูฟรี 1 เดือน 1 รางวัลครับ และก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ของรางวัลใหญ่ไปก็ยังมี 2 รางวัลเพิ่มเติมก็คือ iQIYI Package ดูฟรี 1 เดือนอีก 2 รางวัล ดังนั้นใครที่อยากได้ 1 รางวัลใหญ่และ 2 รางวัลเล็กนี้นะครับลองมาร่วมลุ้นกันได้ ส่วนกติกาการร่วมสนุกสามารถดูได้ที่ด้านล่างของวิดีโอเลยครับ สุดท้ายนี้10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น การต่อสู้ระหว่างคุณไสยกับคำสาปครั้งนี้ จะทำให้คุณสนุกไปถึงขั้วหัวใจได้หรือไม่ มาพิสูจน์กันได้ครับใน Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมารเร็วและครบที่สุดดูได้ใน iQIYI วันนี้ได้เลยครับ